สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว แขมาแล้ว สิมาต่อยผักกระเดาให้พี่ๆเบิ่งเนาะพุ่นน่ะสะออนบ่ค่ะเต็มต้นเลยพุ่นน่ะก็ต้นผักกระเดา ผักกระเดาผักกระเดาเยอะมากเนาะค่ะ มองที่น้องแคอยู่นี่เป็นดงสะเดาเลยเนาะ ทางเพิ่นก็แม่นค่ะสนามบอลหญ้าจริงเพิ่นเนาะมีแต่ผักกระเดาค่ะพี่ๆเต็มไปเบิดเลย ต้นบักใหญ่ๆมาเลือกเอาเนาะค่ะอันใดที่ ที่มันเนาะนี่ยอดขาวเนาะค่ะเป็นสะเดามันเนาะ สิต้อยแล้วก็สิเอาไปลวก แช่น้ำไอ้แช่ตู้แช่ไว้เนาะค่ะ ไว้กินยามที่บ่มีเนาะ อยู่ได้เป็นปีเด้อค่ะพี่ๆน้องเก่งลงคลิปยาวให้เบิ่งแล้วเนาะ วิธีเก็บสะเดาไว้กินโดนๆนานๆเนาะ คุณค่ะมีแต่ยอดงามๆสะอ่อนบ่ต้นต่ำๆนี่ค่ะนี่ยื้อกระถึงเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะต้นสะเดากันค่ะ พูนค่ะสุดถนนเลยค่ะ มีแต่ผักกระเดาเลยค่ะนี่ถนนสายสะเดาเลยค่ะ มีแต่สะเดาเยอะมากนี่คือมีมีแต่สะเดาเลยค่ะพี่ๆนี่สุดถนนเส้นนี้ มีหลายแห่งเป็นหลายพันต้นเนาะค่ะในนี้ ค่ะจะเบิ่งยอดสีเบิ่งดอกงามคัก อันนี้ช่อบ่ใหญ่เด้อค่ะนี่ บางต้นช่อใหญ่แฮง กินกับหยังก็แซ่บเพิ่นว่า บ่ตะลวก พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปด้วยสะเดาสวยๆค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ